โอเคพร้อมไหมครับเล่น แอดเชียร์เลยขยับไปหน่อยลูกแอดเชียร์ขยับเข้าไปค่ะโอเคพร้อมนะครับหนึ่ง
ได้
อ่ะพูดถึงการจัดงานครับในครั้งนี้จุดประสงค์เกิดขึ้นได้ไงครับ
ครับ ขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็ขอบคุณ partner และรวมถึงเหล่าศิลปินดารานะครับที่มาร่วมงาน True Vision Now The New is Now นะครับ สิ่งที่ True Vision Now วันนี้เนี่ยพลิกโฉมก็คือว่า เราต้องการ นำเอาคอนเทนต์ที่เป็นบันเทิง แล้วก็กีฬาเนี่ยมา ให้กับผู้บริโภค ในราคาที่คุ้มค่านะครับ โดยที่เราจัดสรร คัดสรรเนี่ย ทางด้าน วิดีโอ on demand นะครับ บันเทิงเนี่ยกว่า สองพัน เรื่อง แล้วก็กว่า สามหมื่น ชั่วโมง อันนี้ยังไม่รวมถึงช่องต่างๆอีก ห้าสิบแปด ช่องนะครับที่ให้ความบันเทิงข่าวสาร แล้วก็สารคดีนะครับ ส่วนที่เป็นสำคัญของ True Vision ด้วยก็คือว่า The King of Sport นะครับเราก็นำเอากีฬาจากทั่วโลกนะครับกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แมตช์หรือทัวร์นาเมนต์นะครับ มาให้กับผู้บริโภคนะครับโดยการที่ เรา คัดสรรเพื่อให้ครบจบที่เดียวที่ True Vision Now แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือความคุ้มค่านะครับ ที่เราจะทำให้ รายการบันเทิงของเราเนี่ยเข้าถึงผู้บริโภคโดยการที่จะมี แพ็กเกจใหม่เนาะ Now Entertainment เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท
ครับ
โดยที่ผู้บริโภคที่ใช้มือถือเป็นหลัก สามารถที่จะเข้าถึงโดยการ ได้หนึ่งจอมือถือ แล้วก็ดูทุกรายการทางบันเทิง ที่เราคัดสรรให้นะครับ ส่วนลูกค้าที่ต้องการดู ทีวีที่บ้านด้วยโดยที่ จ่ายเพิ่มขึ้นอีกเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็สามารถที่จะได้ หนึ่งจอทีวีนะครับหนึ่งจอ มือถือหรือแท็บเล็ต ในเวลาเดียวกันนะครับ แต่ได้พ่วงเพิ่มส่วนของไอฉี นะครับ ละครซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์จีนเข้าไปด้วย เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอุปกรณ์ ได้ทุกอุปกรณ์แล้วก็หนึ่งจอ ส่วนถ้าลูกค้าที่ อยากจะมีความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย จะได้ดูได้ถึงสองจอขณะเดียวกันยังสามารถที่จะเพิ่ม แอปพลิเคชันของ วี ที วี แล้วก็ วี ไอ ยู นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลูกค้า อยากที่จะได้ความคุ้มค่ามากที่สุดที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยดูได้สองจอ พร้อมกันได้ทุกอุปกรณ์นะครับทีวีที่บ้านแท็บเล็ตมือถือ แล้วยังได้ดูอีกสามแอปก็คือ iQIYI วี ที วี แล้วก็ วี ไอ ยู ความคุ้มค่าจริงๆแล้วมันเกินห้าร้อยกว่าบาทแต่จ่ายเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้คือในส่วนของบันเทิงนะครับ ส่วนของกีฬา เราก็ ทำให้ฟุตบอลเนี่ย ให้ลูกค้าเข้าถึงนะครับ ฟุตบอลทั้งหมดเก้าลีก สิบห้าถ้วย นะครับแล้วก็รวมไปถึงฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยเนี่ย เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับลูกค้า True หรือสองร้อยห้าสิบเก้าบาท สำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับ ท่านได้ดูหนึ่ง device หนึ่ง หนึ่งจอ ทีวีจอใหญ่ที่บ้านก็ได้มือถือก็ได้แท็บเล็ตก็ได้ความคุ้มค่าเนี่ยเข้าถึงฟุตบอลจริงๆนะครับ ส่วนคนที่ชอบ กีฬา ทั้งหมดนะฮะที่นอกเหนือจากฟุตบอลแล้วเนี่ยเรายังมีแพ็ค Now Sport นะครับ ซึ่ง มีกีฬาครบนะครับจากทั่วโลก ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่น มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แมตช์นะครับ ราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทำให้ คนที่เป็นแฟนกีฬานอกเหนือจากฟุตบอลแล้วเนี่ยสามารถที่จะดูได้ นะหนึ่งหนึ่งจอแล้วก็ทุกๆอุปกรณ์ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือความคุ้มค่าที่มันสุดคุ้มก็คือตัว Now Max คือ TrueVision นำเอา Now ที่เป็น Entertainment ทั้งหมด แล้วก็ Now ที่เป็นกีฬาทั้งหมดเนี่ย รวมเพิ่มจำนวนช่องเป็นห้าสิบแปดช่อง ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ได้สี่จอในเวลาพร้อมกัน ซึ่งก็สามารถที่จะ แบ่งปันให้กับญาติมิตรหรือเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าเนี่ยเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้คือเป็นการ พลิกโฉม ของ True Vision Now Streaming Application นะครับที่เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทย แล้วเราจะนำเอาคอนเทนต์ที่ดีที่สุด แล้วก็จะมีการคัดสรรสร้าง Original เพิ่มขึ้นกับพันธมิตรทั้งหมดที่มาวันนี้นะครับเพื่อที่จะนำสิ่งที่ดีๆให้กับประชาชนคนไทยครับขอบคุณครับ
เห็นว่ากลับมาครั้งนี้มีรายการเก่าๆอย่างเช่น True ที่หลายๆคนคิดถึง เอ เอฟ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ มันจะมีอะไรที่พิเศษเพิ่มมากขึ้นไหมครับสำหรับการกลับมาครั้งนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับแน่นอนเอ่อสิ่งหนึ่งซึ่งในยุคหนึ่งที่ True Vision เนี่ย นำเอา Reality Show เนาะ
ค่ะ
มาสร้างความสุขให้กับคนไทยเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วย เอ เอฟ ที่จะเรียกว่า Comeback
อ่า
มากกว่าความฝัน นะครับซึ่งจะมาเร็วๆนี้แต่ ต้องติดต่อไอ้ติดตามต่อนะครับ
ติดตามต่อไป
เราจะยังมีอย่างอื่นที่จะตามมา
ครับ
เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับคนไทยครับ
ครับถามความรู้สึกน้องๆนักแสดงบ้างที่มาร่วมแสดงความยินดีเอสเธอร์กับอเล็กเป็นยังไงบ้างครับได้ติดตามหรือได้มีความคิดถึงอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างครับ ตัวเอเธอร์ก่อนอะไร หมายถึงว่าเราติดตามหรือชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับการกลับมาครั้งนี้
ค่ะ ไม่ของ
เออ
คือเอ่อส่วนตัวผมเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนจะมีแบบเหมือนช่องช่องการ์ตูนทั้งหลายฮะ Cartoon Network หรืออะไรคือคือโตมากับ
เออ
True Vision เหมือนกัน แต่ว่าทุกวันนี้ก็จะดูเอ่อใช้ True ดูพวกกีฬาผมก็เลยตื่นเต้นมากกับการที่ กับการที่มีแบบแพ็กเกจที่รวมแต่กีฬา อันนี้ก็เรียกว่า แฟนคอกีฬาหลาย ๆ คนก็น่าสนใจ แล้วมีแพ็คให้เลือกด้วยว่าคุณจะดูแค่ฟุตบอล หรือว่าคุณจะดูกีฬาทุกอย่างเลยก็มีให้เลือก ซึ่งรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ flexible มากขึ้นแล้วก็คุ้มค่ามาก
ฝั่งที่เราบ้างครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับติดตามอะไรมาเป็นพิเศษไหม
จริงๆเราอยู่กับ True Vision เนี่ยมามานานครับตั้งแต่การ์ตูนอย่างที่พี่อเล็กบอกดูหนังมาก่อนแล้วก็เอ่อผมเป็นนักเทนนิสเนาะก็จะดูเทนนิสมาตลอดอะไรเงี้ยก็ดีใจครับที่ ผมว่าคนเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็มันอาจจะทำให้กีฬาเทนนิสมันมันบูมขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยผมก็ดีใจครับ
ครับเป็นน้องฟุกอะครับทันอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ทันการ์ตูนครับแต่พูดทันแบบใหม่ๆเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่ดูคือมันมีการ์ตูนแบบอนิเมะใหม่ๆที่มีอัปเดตตอนใหม่ๆอะไรเงี้ยครับทาง
เออเหมือนกันใช่ไหม
ทรูวิชั่นส์ นาว ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ดูแบบตอนใหม่ๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับถ้าสุดท้ายแล้วกันครับให้ฝากถึงการกลับมาครั้งนี้ที่เวอร์ชันใหม่จะเป็นแบบมีอะไรสาระบ้างครับ ฝากเลยก็ได้ครับ
ทันหนัง
ผมใช่ไหมฮะครับครับ ก็ ก็ขออนุญาตเสนอ ทรูวิชั่นส์ นาว โฉมใหม่นะครับ เป็นทางเลือก ให้กับผู้บริโภค นะครับ เราต้องบอกว่าเราเป็น Home of Entertainment และ King of Sport เอ่อเราเคยจัดหนักจัดเต็มยังไงวันนี้ก็ยังจะเป็น แล้วก็จัดมากขึ้น เพราะฉะนั้น สโลแกนของเราก็คือว่าครบจบ นะครับ ที่เดียวที่ True Vision Now ก็ฝาก แอปพลิเคชัน Streaming ที่อันดับต้นๆของเมืองไทยไว้กับ ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
Insert นิดนึงนะคะ insert นิดนึงค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับอินเสิร์ตนิดนึงครับ
มองทุกกล้องนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ความสุข